แต่ทุกคนวันนี้พามาเที่ยวป่าอีกแล้ว ไม่รู้ว่าจะลองไปหาเก็บผักหรือจะจะขับรถชมป่า เราออกไปเดินเล่นสัก ครึ่งชั่วโมงผ่อนคลาย ออกกำลังกายหรือว่าจะยังไงเดี๋ยวขับรถดูก่อน ช่วงนี้มันมีเห็ดมีอะไรเริ่มออกแล้วก็จะมามองหา อาจจะไม่เก็บหรอกจ้ะ แต่ก็ จ้ะ จะค่อยๆขับรถแค่สิบห้าเองทุกคน มันเป็นนี่จะเป็นสวนสาธารณะแล้วทางมันก็คดเคี้ยวคดเคี้ยวอย่างเงี้ยเลยจ้ะ มันงูเลยเห็นไหมน่ะทางข้างหน้า ลองแวะเข้าป่าไปหาดูเห็ดได้ไหมข้างๆทางอะ จ้ะบรรยากาศน่าขับรถเล่นไหมทุกคน ชอบอย่างนี้เลยจ้ะ <laughs> ไม่มีคนดี แล้วก็หาที่จอดรถเดินเล่นสักพักนึงอุ้ยตรงนี้ไม่มีรถข้างหลังใช่ไหม แต่มันจะมีไอ้พวก หนองน้ำเนี่ยจ้ะข้างๆ เป็นสระ ก็จะประมาณนี้แหละ จ้ะมาเดินออกกำลังกายดูเห็ดดูผัก จ้ะมันจะมีดอกไม้ข้างทาง สีขาว จะยอดอันนี้ก็งามงามว่าจะไม่เก็บก็อดไม่ได้ทุกคนเลาะๆไปเรื่อย จ้ะทุกคนข้างหลังก็มีผัวเมียสองคนเดินตามหลังมา มันไม่เงียบหรอกจ้ะก็เดินตามทางคนเดิน แต่ทางอันนี้มันจะเป็นทางธรรมชาติ วันนี้ออกกำลังกายจริงๆนะไม่เน้นไม่เน้นเก็บผักเท่าไหร่จะเก็บสักนิดสักหน่อย อ๋อเสียงเฮลิคอปเตอร์ แต่ทุกคนไม่น่ากลัวหรอกมีเพื่อนเดินเมื่อกี้ก็เจอกลุ่มหนึ่งนั่นก็ ผัวเมียคนอายุเยอะแล้วแหละวัยเกษียณแล้วแหละก็มาเดินกันนะ หน้านี้มันดูไม่ค่อยรกนะถ้ามาหน้าแบบโอ้กลางกลางฤดูร้อนนี่รกมาก อืม ทุกคนดอกไม้ข้างทางก็สวย จะผ่อนคลายดีนะทุกคน มันก็ไม่น่ากลัวหรอกอย่างที่ถ่ายเห็นนะจ๊ะก็มีคนเดิน แต่เขามีเขาจูงน้องหมาเดินกันมาเป็นครอบครัว แต่นี่มาคนเดียวจ้ะชวนลุงป๊อปมาแล้วลุงป๊อปบอกว่าแกไม่ชอบ แกไม่ชอบแมลงเนี่ยหน้านี้มันจะมีแมลงตอมหน้าแก แกไม่ชอบเดินป่าด้วยแหละลุงป๊อปอะแกชอบแบบ ยังไงล่ะเออแกชอบของแกอย่างนั้นมาคนเดียวก็ได้จ้ะก็มาบ่อยที่คุ้นเคยนี่แหละ เดินหาเห็ดหาอะไรถ้ามีเห็ดเก็บผักเก็บอะไรนิดๆหน่อยๆก็พอได้กินเนาะ เดี๋ยวจะลุยน้ำ อ๋อ เดี๋ยวเลาะๆไปตรงนี้ไม่พอเปียกหรอก เรียบร้อย จริงขายาวๆสามสี่เก้าก็พ้นแล้ว จริงถ้าขายาวๆสามสี่เก้าก็พ้นแล้วทุกคน ไปต่อ โอ้ย มีเห็ดมีเห็ดให้เก็บบ้างไหมเนาะแถวนี้เนาะ นี่เห็ดมาเร็วเลยจ้ะโอ้ยนี่เห็ดมาเร็วทุกคน เนี่ย แต่รอยแมลงกินไปละ แมลงกินโคนไปละ เห็ดมันมีหลายหลายชนิด หาหมูมันดิ มันมีหมูไหมเอ่ย มีหมูโผล่มาหน่อยแล้ว หมูอยู่ไหมหมูอยู่ไหม เจออีกดอก ดอกนี้เหมือนจะงามเลย เฮ้ยเฮ้ยที่เห็นมาดอกนี้สวยที่สุดทุกคน นี่ มีอีกไหมมีอีกไหมหาหมูหาพวกหน่อยเด้ว จะได้กี่ดอกเนาะนี่เนาะ มันก็เกิดแหละทุกคน แต่มันเกิดไม่เยอะ อีกไหมอีกไหมอีกไหม อ่านี่ดอกหนึ่งดอกหนึ่ง ตรงนี้อีกดอกหนึ่ง โอ้ย อ่ะ มันเป็นแบบดอกสั้นเนาะ มันเป็นแบบดอกสั้นๆอ่ะ มันไม่ใช่ดอกยาวๆ ทุกคนมีดอกหนึ่ง โอ้ย คือมันขี้เหร่แท้ มันไม่เป็นดอก อ่ะ มันหลุด รอยอะไรกินจนเกลี้ยง โอ้ มันไม่เหลือให้คนกินเลยไงเนี่ย นี่ก็ใช่จ้ะทุกคน มันแห้ง แห้งมากเลยอะ โอ้ย เนี่ย ได้แค่นี้เอง แต่มีแมลงอีก จ้ะดอกแค่นี้เองทุกคน ไม่ มันไม่มีดอกใหญ่ๆกับเขาเลย หลังหยาบแบบ คงไม่มีแล้วมั้งทุกคน หรือว่าจะมี แต่ยังไม่รู้จุดมัน ลองไปเดินไปตรงนู้นดูดิ ตอไม้ตายๆ ทางนี้มันเป็นทางกวางเดินหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ มาแล้วก็อดไม่ได้หรอกทุกคน ถ้าเห็นยอดไอเนี้ย แต่ยอดเขืองให้ดู มันจะมีแบบยอดใหญ่ๆก็มีกับยอดแขนงเล็กๆอย่างเงี้ยจ้ะ แต่จะชอบกินแบบนี้ มันจะหวาน หวานมันยอดตำลึงเลย ถ้าแบบยอดใหญ่รู้สึกว่ามันจะขมๆนิดนึงอะไรเงี้ยจ้ะ จ้ะ อดไม่ไหวมาแล้วต้องเก็บไอ้นี้หน่อย อร่อยนะจ๊ะทุกคนชอบ ยอดเขือง เนี่ยกำลังอร่อยแบบนี้ อยากเก็บผักข้างทางได้สักนิดสักหน่อยก็จะกลับบ้านแล้วจ้ะ เห็ดมาเร็วก็ได้หกดอกจ้ะทุกคน ได้แค่นั้นแหละก็ไม่ได้เดินไปหาไหนไกลหรอกไปเจอแค่กลุ่มเดียว อยู่ข้างทางด้วยไม่ได้ไกลจากทางอะไร ผักนี่ก็เก็บข้างทางนี่จ้ะ ก็จะลากันแค่นี้เลยจ้ะ